จากบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกที่ 1 สู่ผลปีศาจสุดมหาโหดและบ้าคลั่ง วันนี้ใน Blox Fruits ผมจะแต่งตัวเป็นโทโดโรกิโชโตะใช้ผลเยติกันนะฮะ ผลปีศาจใหม่ต้อนรับคริสต์มาสกัน ฟาร์มเวล1ถึง700นะครับ มาดูกันว่าผลปีศาจนี้จะตบเสือดาวได้ดีแค่ไหน และมันจะสุดโหดขนาดไหนกันเชียว ไอดีนี้แจกด้วยนะฮะ เพียงตอบคำถามว่าทำไมคุณถึงชื่นชอบผลเยติและอธิบายความโหดของมันมา และถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์ถึง 5,000 ไลค์นะฮะ ผมจะแจกผลเยติเพิ่มอีก 3 ผลไปเลยฟรีๆ ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปลุยกันเลย คุณจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ยินดีต้อนรับสู่ Christmas Day กับ Xmas Blox Fruits อัปเดตแล้วผลเยตูดนะครับ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเอาผลนี้เข้ามาจริงๆนะ แล้วตบเสือดาวกูเป็นขี้เลย แต่ก่อนอื่นเราจะไปแต่งตัวเป็นตัวละครโทโดโรกิโชโตะใน map Anime Office Design ก่อน map สำหรับคนชอบคอสเพลย์ตัวละครอนิเมะ Let's go เข้ามาใน map ทุกคนจะเจอกับโซนต่างๆมากมายหลายอนิเมะต้องเดินเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะครับตัวละครถึงจะปรากฏนะครับระบบกัน lag ของเราเองแล้วก็มีระบบ teleport นะครับไปยังโซนต่างๆที่น้องๆชื่นชอบนะ วันนี้เราจะไปหาโทโดนะครับจริงๆกูก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนไปดีก็เลยตัวนี้ใช้น้ำแข็งก็โทโดโรกิละกันนี่นะครับ warp มาได้เลยนะฮะมีหลายเวอร์ชันด้วยนะ กด E ทดลองใส่ดูก่อนได้แบบฟรีๆด้วยนะครับโดยไม่ต้องเสีย Robux สักบาทนะครับเอ้ยร่างนี้แม่งเท่ว่ะร่าง The Movie ถ้าสนใจนะครับอยากซื้อเซตนี้นะครับก็กดเลือกซื้อทีละชิ้นก็ได้นะครับหรือจะซื้อทีเดียวครบเซตเลยก็ได้นะครับเพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะฮะกดซื้อได้เลยนะครับของทุกชิ้นก็เอาไปเล่นใน map อื่นได้เลยใน Roblox ทุก map เลยนะจ๊ะเผื่ออะไรคนบอกว่าพี่ map มึงโกงหรือเปล่านี่นะครับซื้อมาแล้วได้ของนะครับใส่ได้เลยนะฮะแค่นี้เองนะครับลิงก์ map อยู่ด้านล่างนะฮะฝากไปอุดหนุนกันด้วยเด้อขอบคุณมากจ้า และเราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยเลือกฟงเลือกฝั่งมาแล้วครับผมโทโดโรกิโชโตนะฮะนี่ของขวัญคริสต์มาสจากบังซิงนั่นได้ส่งมาแล้วแต่ตอนนี้มี pack bundle ด้วยโอ้โหแม่งหลอกขายยับเลยนะไอ้ Blox Fruits เนี่ยแม่ช่วงท้ายปีในช่วงกอบโกยของเขาโอเคมาแล้วผลเยติจากบังซินเราก็รับไปเลยคูณ2 drop นะฮะแล้วก็คูณ2นะครับ money นะครับเรือเร็วนะฮะแล้วก็คูณ2 mastery นะครับแล้วก็นะครับคูณ2เลเวลนะครับ6ชั่วโมงเต็งๆนะครับรับไปได้มาแล้ว redeem เลยนะฮะเขาบอกว่าผลเยติเนี่ยเป็นผลลูกพี่ลูกน้องกับผลเสือดาวเลยนะเพราะว่า skill อะไรคล้ายๆกันเลยนะครับ mastery เก็บครบเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะโอ้ skill แรก <laughs> กูจะบ้าไม่มี M1 ด้วยโอ้โหฟาร์มกันยับขี้แตกแน่กูนะฮะสมัยผลเสือก็อย่างนี้แหละครับ M1 มันจะไปอยู่ตรงล่างแปลงล่างนะฮะเอ้ยแล้วทำไมตัวละครมีเขียวๆเนี่ยเฮ้ยมันเป็นอะไรวะซอมบี้แดกมันหรือยังไงวะ <laughs> กูงงทำไมหัวเขียวอย่างนั้นใครรู้บ้างบอกกูที กว่าจะจัดการได้แต่ละทีนะครับซัดพลังเข้าไปนะฮะน้ำแข็งเบิ่มเทิมนะครับผมฟาร์มยากอยู่นะครับเนี่ยโอ้ยนะครับคือผลเสือเนี่ยมันยังมีแบบยิงรัวๆไงแต่นี่มันนัดเดียวนะฮะมันก็แรงแหละนะครับแต่มาดูกันว่ามันจะยากขนาดไหนนะครับนี่แค่เวลเดียวเองนะเนี่ย ตัวเดียวเฟี้ยวทั้งงานแต่ว่า skill มัน cooldown เร็วอยู่นะครับขออีกทีพี่นะครับยาพลังคืนเต่า Final Flash นะครับเรียบร้อยนะครับเลเวล7แล้วแต่พออัพ skill มาก็รู้สึกว่าแรงขึ้นมากเลยตุ้มทีนึงโอ้ยเลือดหายเป็นข้อเริ่มเอาเรื่องแล้วนะครับเดี๋ยวให้มี skill 2 skill 3น่าจะตึงกว่านี้ตุ้มเข้าไปครับผมเลเวล10แล้วฮะในเวลามุ่งหน้าไปที่เกาะนะครับนะลิงคิงคองนะครับ <laughs> อย่างแรกเลยนะครับกูซื้อเรือเร็วมารอบนี้เพราะว่าผลนี้บินไม่ได้นะครับตอนแรกว่าจะมาขโมยกับเรือไอ้บ่าวหัวแดงนี่นะครับไม่ใช่ไอ้บ่าวเสื้อแดงแต่ลืมไปว่ากูมีเรือเร็วและทุกปีในช่วงคริสต์มาสก็จะมีเกาะนี่โผล่ขึ้นมานะครับให้เรานั้นมาทุกๆ1ชั่วโมงเพื่อมารับผลปีศาจฟรีนั่นเองนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทำผลปีศาจนะครับหรือว่าผลพายุหิมะนั่นเองนะครับปีนี้ก็ผลเยตุสนั่นเองนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยแวะมาสัก 2-3 รอบแล้วกันอยากรู้เหมือนกันว่าดวงตัวเองจะดีหรือเปล่าได้พระคงพระคุมกับเขาไหมแต่จังหวะนี้ก็ขอพาลิงเนี่ยมาแช่ออนเซ็นก่อนนะแต่ไม่ใช่ออนเซ็นร้อนนะ <laughs> ออนเซ็นน้ำแข็งไอ้น้องขอลากมอนกันก่อนมาลงมาเลยหนุ่มนะครับนะเดี๋ยวพาไปดูว่าความเยือกเย็นมันโหดขนาดไหนนี่ยิงเข้าไปนี่เลือดหายเป็นข้อไอ้น้องเอ้ยแรงอยู่นะเนี่ยผลเนี่ยนะครับขออีกทีป้างเข้าไป3 รอบ3 รอบรออีกแป๊บรออีกแป๊บ <laughs> เดี๋ยวได้ไปสวรรค์แล้วน้องเอ๋ยลาตูมหายไปเลยเห็นมอนหัวเขียวไม่พอกูต้องมาเห็นกอริลลาใส่กางเกงยีนสีเขียว <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเกมมันเป็นอะไรวะท่านผู้ชมมันเป็นตัวพิเศษหรือมันคืออะไรช่วยคอมเมนต์บอกบังซินดีกูงงไปหมดแล้วนะครับนี่เราก็ยิงพลังไปเลยตอนนี้มีแค่ skill เดียวไงแต่ว่าตรงนี้ฟาร์มง่ายอยู่นะฮะมอนมันกระเด็นแบบลงคอมันก็กลับมาเกิดใหม่ตู้หมายไปเลยเฮ้ยเริ่มง่ายแล้วเริ่มง่ายแล้วนะครับเริ่มฟาร์มง่ายเราก็อัพผลปีศาจรัวๆนะครับแต่ตอนนี้ขออัพเป็น melee และ defense หน่อยละกันนะครับให้มีลงมีเลือดกับเขาหน่อยราชากอริลลาแห่งเกาะนี่เจอพลังเยติเข้าไปน้องเป็นไงแข็งเลยดิ หำหมุนหมดเร็วน้องเอ้ยหำหมุนหมดเร็ว <laughs> เฮ้ยใจเย็นยังไม่ตายลูกพี่นะครับขอก่อนนี่นะครับล็อกเล็กเป็นเล็กตาซอยไปก่อนนะครับจับกูไม่ได้หรอกนะครับ วิ่งกระชาเดินแอคทำไมพี่ฮะทำไมไม่วิ่งล่ะเฮ้ยถ้าวิ่งนะจับกูกระทืบตายไปแล้วนะครับ อนาคตจะมีผลกอริลลาไหมเนี่ยกูละเสียวจริงๆ blox fruit ช่วงนี้แม่งชอบทำแต่ผลแปลงร่างนะครับกูจะบ้า <laughs> ถ้ามีนะโอ้ยกูบ้าจริงอะนะครับผลกอริลลาเนี่ย <laughs> อย่าทำมาเลยนะฮะ เริ่มอยากรู้แล้วว่าไอ้มอนที่ใส่ชุดเขียวหรือว่าตัวเขียวๆนี่คือเขาแดกข้าวบูดมาหรือเปล่านะครับ นะครับ <laughs> บูดหรือมันเป็น The Hulk วะกูก็งงเหมือนกันท่านผู้ชมบอกกูทีนะครับหรือมันเป็นอะไรเป็นกริซลี่เหรอคิดมองคิดมัดอะไรเงี้ยที่มันขโมยของขวัญเด็กอะไรเงี้ยงงเหมือนกันนะโอเคเลเวล55แล้วนะครับได้เวลาสู้กับบากี้สี่จักรพรรดิมาดูกันว่าปะทะผลเยตูนเนี่ยใครจะแข็งแกร่งกว่ากันแต่สิ่งที่กูสงสัยคือบากี้ก็แดกข้าวบูดกับเขาด้วยเลยนี่ <laughs> พวกมึงซื้อข้าวร้านเดียวกันหรือเปล่าว่าเฮ้ยแดกของบูดแกงบูดเนี่ยแกงส้มบูดหรือเปล่าดูดิหน้าเขียวหมดแล้วสู้กับกูไม่ได้เลยนะครับยัด2ทีตายหงโก้โค้งลางขี้เลยนะโอเคเราไปก่อนต่อไปกันเลยดีกว่า และตอนนี้ผมก็ฟาร์มครบ1ชั่วโมงพอดีนะฮะมารับของขวัญจากซานต้ากันหน่อยละกันซานต้า Blox Fruits มาดูกันว่าเราจะได้ผลปีศาจอะไรอาจจะเป็นมังกรคิซึเนะอะไรเงี้ยนะครับไหนว่าอันนี้โอเคอันนี้ของกูนะครับมันก็จะบอกนะว่าไหนของเรานะครับเราก็เปิดเลย <laughs> ของดีแน่นอนนะฮะเป็นไงล่ะโอ้ย falcon ไม่ละมึงนกเอี้ยง <laughs> แดกเลยกูและตอนนี้ผมก็เลเวล 88 นะฮะ เราอยู่ที่เกาะนะครับในทะเลทรายนะครับ เรามี skill X แล้วด้วยนะ เป็นการปาบอลนะครับนะ บอลหิมะนะครับ ที่ขุดมาจากทะเลทรายกูก็งงเหมือนกันมันเอาออกมาได้ยังไงวะหรือต้องเอาดินมาแช่น้ำแข็งก่อนนะครับ สุดโหดเลยนะท่านี้เนี่ยดูเอาเรื่องจริง แต่แม่งก็ขาดเลเวลเดียวก็ต้องมาสู้กับวัยรุ่น taste ดีฮะนี่ปาบอลไปก่อนครับผมนะเล่นหิมะกันไหมน้อง อยู่เมืองร้อนนี่ไม่เคยเห็นหิมะกันหรือเปล่าล่ะเอ้ยนะครับขออีกทีขอพี่ได้ปาหัวน้องอีกทีตุ้มเข้าไปไม่ตายด้วยนะฮะมันแข็งแกร่งเหลือเกินพวกมึงเนี่ยไปลงนรกเรียบร้อยนะครับเลเวล91ได้เวลาไปเกาะหิมะนะครับ เกาะบ้านเกิดของผลเยตินั่นเองไป let's go ลุงเลลี่หวัดดีครับอุ้ยหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อมาแล้วโอ้ยผมสองแฉกด้วยเอาไปเลยฟรีฟรีขอจับไข่หน่อยเอ้ยอะไรอะไรอะฮะเดี๋ยวกูซัดให้ลุงเลลี่ เจอมึงทุกวันเนี่ยกูเนี่ยรำคาญรำคาญนะเซ็ตหยอสูตรต่อซีหมอซีเหลงอยู่ได้โอเคต่อไปจะมาฟาร์มกับนี่แหละฮะวัยรุ่นสโนว์แบนดิตก็ต้องบอกเลยว่าผลบ้านเกิดแต่ทำไมที่นี่ฟาร์มยากจังว่า มีหน้าผาไม่พอมอนกระเด็นนะครับ กูจะบ้าจริงนะครับ <laughs> แม่งฟาร์มยากฟาร์มเย็นเหลือเกินเอาไปเลยหิมะนี่แล้วก็ตู้มโอ้โหพวกนี้แข็งแกร่งฮะมันชินไงมันชินกับความหนาวเหน็บนะครับก็เลยตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ขออีกทีโอเคดูดิยังไม่ตายอีกนะเนี่ยเฮ้ยพวกมึงอึดกันเกินไปหรือเปล่ากูถามจริงละพี่ชายใหญ่เอาไปเลย และก็ได้เวลาที่เราจะสู้กับเยตินะครับบรรพบุรุษของเราแล้ว อันนี้เป็นร่างสมัยดึกดำบรรพ์นะร่าง100 ปีที่แล้วไงมาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน <laughs> มาดิไล่กูไอ้ทันนี่เยตูดเอ้ยขอดู skill นายหน่อยดินี่ปาบอลโชยน้องมา ไล่กูให้ทันไล่กูให้ทันนี่หรือว่าบรรพบุรุษกูต้นแบบเยติในตำนานเนี่ย <laughs> มันกระจอกแล้วมันเหลี่ยมขนาดนั้นเลยเหรอขอบคุณสำหรับ100 ปีแห่งความว่างเปล่านะตายเป็นซะไอ้โง่ โดนพลังกูเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ตอนที่กูมีร่างเต็ม <laughs> และบอสตัวต่อไปที่เราจะสู้ด้วยนะคือวัยรุ่น3ดาบพลเรือนะครับนะโซโล <laughs> มานะครับเจอสอง skill กูก็พอแล้วยิงเข้าไปครับผมตึ้งเข้าไปปีที่แล้วเนี่ยนะครับโหเป็นผลหิมะนะฟาร์มง่ายชิบหายนะครับมาครั้งนี้รู้สึกว่าค่อนข้างยากเหลือเกินนะครับแต่ก็ไม่ขนามือบังซินเท่าไหร่นะครับล็อกแรกไปก่อนนะบังโทโดนะครับไม่โดนนะครับปา skill มาก็ไม่โดนนะครับช่ำชองเชี่ยวชาญนะครับเล่น Blox Fruits มากว่า10 ปีเฮ้ยมันเปิดยังไม่ถึง7 ปีเลยกูเล่นมา10 ปีแล้วอะไรของมึงเนี่ยนะครับตู้มหายไปดิผ้าคลุมก็ไม่ได้ เวลาก็ล่วงเลยไปอีก1 ชั่วโมงฮะมาดูกันว่าครั้งนี้เราจะได้ผลอะไรนะครับถ้าได้ผลไม่ดีกูไม่มาแล้วนะเสียเวลาชีวิตกูชิบหายกูจะไปฟาร์มไม่น้องนะครับดูแต่ละคนอะไรของมึงเนี่ยนะครับไหนผลปีศาจออกมากล่องไหนวะเนี่ยอันไหนของกูหาก่อนเอ้ยอันนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่ อันไหนของกูโอ้อันนู้นอันนี้โอเคนะครับของดีแน่นอนนะครับกล่องฟ้าด้วยเดนะครับเขาบอกว่ากล่องแดงก็ดีเฮ้ยผลแสงก็ใช้ได้ใช้ได้ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่นะครับเก็บและตอนนี้ก็เลเวล246นะผู้ชมครับเรามีท่าซีแล้วฮะนั่นก็คือท่าซาแมสซื่อนั่นเองนะครับท่าดีแม่งโคตรตึงนะฮะซาแมสเป็นน้ำแข็งไอ้น้องมาดิวัยรุ่นจัดไปดิสแมสซื่อหายไปเลย <laughs> แล้วเป็นกระเด็นโคตรไกลอ่ะขอดูอีกทีนะครับเดี๋ยวเราจะปิดฉากด้วยท่าสแมสซื่อกันตูมเข้าไปแล้วก็สแมสซื่อโอ้ยไม่ตายด้วยอึดจริงนะพี่นะเรียบร้อยไปดิต่อไปก็ตาของนายแล้ววัยรุ่นดาบยาวเอ๋ยแล้วมึงตัวเขียวอีกแล้วไหมเนี่ยโอ้โหไอ้นี่แดกข้าวบูดมาเหมือนกันเลยนะครับ <laughs> เจ้าเดียวกันชัดๆนะครับป้าไหนหรือร้านไหนอย่าลืมบอกกูด้วยเด้อกูจะได้ไม่ต้องไปซื้อแดกนะครับแม้แล้วกูตัวเขียวมึงแน่นอนเป็นเดอะฮัก <laughs> ก่อนล็อกแรกไปก่อนหรือเกมมันผิดพลาดหรือเกมมันบั๊กหรือยังไงโอเคเรียบร้อยต่อไปวัยรุ่นยาคูซานาเลลูนะครับมาเลยมีท่าสมัยแล้วรู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้นเยอะนะครับ ไปเลยนะครับรออย่างเดียวกูรอสมัยหน้ามันอย่างเดียวฮะนี่ลอกไปกูสมัยซื่อตายเลยอุ้ยสะใจเหลือเกินและต่อไปเราอยู่ที่เกาะภูเขาไฟครับผมนี่โอ้โหมีเขียวๆเหมือนกันในพวกนี้นะครับแกงร้านเดียวกันอีกแล้ว <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยหรือว่าไอ้พวกเขียวๆมันได้ candy หรือเปล่าเริ่มสงสัยและเริ่มน่าจะใช่นะครับ วัยรุ่นเขียวๆเนี่ยเด็กข้าวบูดเนี่ยให้ candy เราแน่ๆนะครับต่อไปครับวัยรุ่นฮูดแดงกันต่อนะครับมาฮูดแดงมีไหมเขียวๆนะครับขอเช็คก่อนนะขอลูกพี่เช็คก่อนโอเคไม่น่ามีนะครับพวกนี้บริสุทธิ์ใจเราก็ซัดไม่ยั้งเลยนะครับตูมเข้าไปนะครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับใกล้แล้วนะฮะได้เวลาจะไปสู้กับอาคายยุทธแล้วนะครับจะเอาผลนี้ไปโชว์อาคายยุทธนะฮะเราเป็นสายคนละฝั่งกันด้วยไง น้ำแข็งกับลาวาไงน้องมาดูดิว่าใครมันจะตึงกว่ากันพระเอกมาแล้วมาถึงไม่รอช้ายิงก่อนเลยนะครับมี skill F แล้วด้วยตอนนี้นะฮะเป็นการเคลี้ยงนะครับกูเลยยังชอบเลยท่านี้นะครับจับโยนอย่างกับของเล่นแต่กูตายนะครับอาคายยุทธฆ่ากูตายเฮ้ยเราประมาทเกินไปหน่อยนะทูโรเพื่อน love เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เมื่อกี้เนี่ยล้อเล่นเฉยๆนี่ของจริงมาแล้วนะครับสแมัชซื่อนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วก็ปาเข้าไปแล้วก็จับทุ่มแผะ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 นะครับตบอย่างกับแพนเพิร์ดนะ <laughs> มาดิล็อกเล็กไปก่อนนะครับยิงพลังไม่โดนกูหรอกไอ้น้องเมื่อกี้กูล้อเล่นเฉยๆสแมัชซื่อเต็มหน้าตายโหงกูคงลังขี้ไป และเราก็มาอยู่ที่เกาะมนุษย์เงือกฮะตอนนี้ฟาร์มจนถึงเลเวล 426 แล้วได้เวลาสู้กับโฮดี้เพื่อน love มาดูว่าวัยรุ่น2ร่างจะสู้กับวัยรุ่นร่างเดียวที่เป็นเยตุสได้หรือเปล่าพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกที่1เฮ้ยมาแล้วก็ รอช้าก็หวดเลยละกันยับนะครับจับไปก่อนนะครับสแมัชซื่อนะครับแล้วก็ล็อกแรกดูจังหวะดีๆจัด F เข้าไปกระทุ่มป้างเข้าไปนะครับหายดิเฮ้ยหายเลยหายเลยยิงเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับหัวขาวแล้วหัวงอกแล้วเริ่มโกรธเริ่มพิโรธ <laughs> มาดิซับเลยซับเลยล็อกแรกนะครับชูละปะเปียโจะโดะแดะแดะนะครับเอากูตายเอาทำอะไรสลันมึงทำอะไร มึงเล่นทำไม <laughs> ติดเล่นอีกแล้ววัยรุ่นโทโดนะครับมัน act เกินไงตัวนี้นะครับมันต้อง act หน่อยแบบจบแบบเท่ๆสวยๆแต่โอเครอบนี้เอาจริงเอาจริงแล้วนะครับมาจัดสแมัชชื่อตายไปน้องเพราะในวันพีซเนี่ยมันมีฝาแฝดแชงนะกูว่าตัวนี้แหละน่าจะใช่แล้วฝาแฝดแชงแน่นอนเพราะมันมีสองแขนยังไงล่ะหัวแดงเหมือนกันเลย กู spoil วันพีซปะเนี่ยนะครับไม่รู้อาจจะมั่วก็ได้นะครับแต่กูว่าตัวนี้ใช่นะครับฝาแฝดแชงอีกคนอยู่ใน Blox Fruits นั่นเอง <laughs> โอเคแล้วเราก็ขึ้นมาฟาร์มนะครับจนถึงเลเวล500นะครับเพื่อไปสู้กับวัยรุ่นหามยายค่ายน่ารักนะครับโอเคมาถึงเราก็ยัดทุก skill ที่มีก่อนนะครับอย่าให้มันยิงเราได้แต่มันยิงกูไปแล้วนัดหนึ่งนะฮะเกือบตายนะครับโอเคมันยิงติดหินไม่เป็นไรติดหินก็ไปเลยนะครับลงนรกไปซะทีรักนะครับ <laughs> ยิงยัดไปอีกหนึ่งทีนะครับล็อกแรกก่อนนะครับดูจังหวะมันยิงแล้วก็สัตว์นี่ครับผมลงสวรรค์ไปกี่รอบมึงก็ขึ้นมาได้เพราะที่นี่คือที่ของมึงใช่ไหมล่ะนะครับแต่กูจะพามึงไปตายโอ้โคกซาโอเคตายพร้อมกันเลยนะฮะสุดโหดจริงๆ <laughs> แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปซื้อฮาคิสังเกตแล้วท่านผู้ชมฮะผลที่บินไม่ได้ด้วยนะครับ <laughs> เดาะแดะไปอย่างเดียวนะครับผมเดาะแดะไปเลยโอเคนะครับ <laughs> มานะครับซื้อฮาคิ 750,000 กันนะอูโซเปิดเริ่มหน้าตาไม่เหมือนเลยนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับพี่เลเวล577 ตอนนี้ได้เวลาสู้กับพระเจ้าบนโลกนี้นะครับสายฟ้าปะทะเยตินะฮะมาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะครับ มาถึงกูซัดก่อนเลยซัดทีนึงกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนหาไม่เจอเหมือนกันนะ <laughs> แต่ คนนี้มันแข็งแกร่งเลยเนี่ยโอ้ขนาดไม่แปลงร่างนะเนี่ยพี่มันยังโหดขนาดนี้คิดดูหลักการยิงมาดิพลังอะไรอ่ะกูทุบอ่ะไล่ทุบอ่ะ <laughs> ไล่คำรามไล่ทุบอย่างเดียว พระเจ้าเหรอเอเนลเหรอนี่ไงซาแมสซื้อไปโอ้โดนกูละกูจับทุ่มตายโอ้โหโค้งไปและเราก็มาถึงเกาะสุดท้ายแล้วฮะเกาะวอเตอร์เซเว่นนะครับนะและตอนนี้เราก็มี skill แปลงร่างแล้ว มาแล้วครับผมกับเยตินะครับมโหลากา มี M1 ด้วยโอ้โหตบทีเป็นน้ำแข็งสู้โหด skill ก็ใหญ่ขึ้นมากเลย skill Z นะฮะ skill X นะครับโอ้ยกระทืบพื้น skill C สามเมตรแบบหมัดเบิ่มเทิมเฮ้ย skill F ทุบโอ้โหรุนแรงเหลือเกินนี่แหละฮะคือเยตุสล่างอัปเกรดนะครับ อันนี้เขาฉีดเซรุ่มของกัปตันอเมริกาเข้าไปนะผู้ชมฮะ <laughs> ถ้ายังไม่ฉีดเนี่ยมึงจะเห็นมันเป็นไอ้ที่เกาะหิมะนั่นแหละนะครับตัวกากๆเหลี่ยมๆอย่างนั้นนะครับแต่ตอนนี้อัปเกรดมาแล้วไอ้น้องแม้อัปเกรดได้ไงราคาตั้งแพงตั้ง 2-3,000 Robux <laughs> นี่แหละครับผมเยตุส สุดโหดจริงๆ M1 โคตรโหดโอ้โหร้อยเล็กแกหุง มโหฬารกายน้องบอสตัวสุดท้ายกันฮะกับแฟรงกี้มาแล้วโอ้ แค่เดินกูก็กลัวแล้วนะแฟรงกี้เห็นก็น่าจะตกใจนะครับโอ้ตัวเหี้ยอะไรวะตัวมันเริ่มเทิมมันเดินมาวะน่ะ กูรู้แล้วทำไมมันตบผลเสือแบบนอนหงายเงิบไปเลยมึงดูตัวมันด้วยแม่ง เหมือนกับเล่นกล้ามมาแล้ว500 ปีนะครับทุบนะครับแฟรงกี้เนี่ยไม่พักทำอะไรแดกนะครับนะครับแกงส้มแกงส้มไม่ต้องกินกันเลยน้องบ้านเดี๋ยวกูพังเองนะครับสัตว์จะแมทผู้พอโชม M1 ด้วยโอ้ยนะฮะโหดจริงผลนี้น้องๆต้องมีเด้อนะครับไม่มีไม่ได้แล้วนะครับกูดูทรงแล้วมันเก่งเหลือเกินอ่ะ เป็นผลคริสต์มาสที่สุดโหดจริงสามแมสซื่อนะครับเรียบร้อยตายโหงโกงโค้งไปแถมผลนี้ลงน้ำได้ด้วยเอ้ยแดดในน้ำได้นะครับเราจะไปเอากุญแจกันนะครับและเราก็เอากุญแจนะครับแล้วมุ่งหน้ามาที่เกาะหิมะเกาะสุดท้ายแต่ก่อนอื่นขอไปแก้แค้นบรรพบุรุษกูก่อน <laughs> เฮ้ยเยตุสกูมาแล้วเมื่อกี้กูมาล่างไม่เต็มตอนนี้กูมาล่างเต็มแล้วขอเซตยอสูต่อสีหมอล่องกองหน่อยแล้วกันนะครับตายโหงไปเลยภายใน2 ทีนะครับนี่แหละบรรพบุรุษกูนะครับเนี่ยคนต่อไปต้องเป็นกูที่จะเป็นผู้นำแห่งกลุ่มเยติไอ้น้องดูพลังกูด้วยต่อไปครับผมนี่โอ้โหหน้าเขียวแกงบูดมาอีกแล้วนะอ้าวกูกดผิดนะแปลงร่างกลายเป็นร่างธรรมดาเฉยเลยนะครับมานะครับเอาคิชิเพื่อนเลิฟน้ำแข็งกับน้ำแข็งเหรอมึงดูด้วยกูเนี่ยเยือกแข็งไงน้อง แข็งแกร่งกว่าน้ำแข็งเยอะเอ้ยเอาเรื่องสุดโหดและเราก็มุ่งหน้าไปที่โลกที่2ก็ถือว่าเป็นอันจบคลิปนี้กับผลเยติเวล1ถึง700นะครับผลนี้ผมให้ประมาณสัก8เต็ม10นะ ตอนหลังๆคือเล่นสนุกมากนะครับตอนที่เราแปลงร่างแล้วนะแม่งสุดโหดเลยนะครับอย่าลืมฮะคอมเมนต์กันด้วยนะครับเผื่ออยากได้ไอดีนี้และผลปีศาจนี้กันแบบฟรีๆนะครับยังมีคลิปอีกนิดหน่อยนะครับก่อนจะจบสิ้นปีนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าเน่
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป